คุณผู้ชมครับพายุไลออนร๊อกที่คาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามช่วง สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับก็ทำให้กระทรวงมหาดไทยสั่งการทุกจังหวัดครับระดมสรรพกำลังจากทุกหน่วยงานให้เตรียมความพร้อมรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับและพร้อมอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเตรียมความพร้อมรับผลกระทบของพายุโซนร้อนไลออนร๊อกที่คาดว่าจะเคลื่อนจากทะเลจีนใต้ขึ้นฝั่งเวียดนาม สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงโดยย้ำให้ทุกจังหวัดติดตามปริมาณฝนที่ตกโดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยประสบอุทกภัยพร้อมทั้งปรับแผนเผชิญเหตุให้สอดคล้องกับสถานการณ์หากเจ้าหน้าที่และเครื่องมือไม่เพียงพอก็ให้ประสานหน่วยทหารในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและเมื่อเกิดเหตุในพื้นที่ก็ขอให้จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเข้าคลี่คลายสถานการณ์ในทันทีและหากแนวโน้มรุนแรงก็ให้สั่งอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัย สำหรับจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเช่นถ้ำหรือว่าชายฝั่งทะเลให้แจ้งเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดห้ามเดินเรือในช่วงที่มีคลื่นลมแรงครับ